กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบพ้อข่อยแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องสาวสาละวัน ตะเดนนี่คือหัวหมูเนาะที่เฮา ไหว้แล้วก็ แก่แก่หยังวะ แก่ แก่อันนั้นฮะ จำบ่ได้ <laughs> เมื่อวานนี้แกงหูมันเนาะ วันนี้สิเฮ็ดอืมกระพุ้งแก้มมันสิยำ อย่าเผาตื่นมาเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆอาจสิส้มหน่อยหน่อยหนึ่ง ไปเฮ็ดไปเบิ่งวิธียำหัวหมูกันเลย ก่อนอื่นเนาะเราก็สิมาแหล่เอาแต่ อันนี้ เอามาซอยเอา ตัวใดเราสิยำเราก็ซอยเอาเนาะ มื้ออื่นเมื่อวานเมื่อวานนี้แกงใส่พำมื้อนี้สิยำ ยำแก้มมัน ซี้นมันก็มีดอกแต่บ่หลาย มีแต่หนังกับน้ำมัน นี่ เราก็ซอยเอาเนาะ อันหมูแก้บนเนาะ เมื่อกี้จำบ่ได้ <laughs> อันนี้มันหมูแก้บน เราไหว้แล้วเราก็เอามากินอะ มีแต่น้ำมัน นี่ เราก็สิซอยเอาก่อนเนาะ นี่เนาะเราก็หั่นมาเรียบร้อย ตามที่เรา พอดีที่เรากินเนาะ เราก็สิมาซอย ซอยน้อยๆก็สิลวก สิอุ่นหั้นนะ ซอยไปเลย แล้วแต่มักเนาะ มักใหญ่ๆก็ใส่ไปใหญ่ มักน้อยๆก็ซอยเอา บัดแล้วเราก็สิไปอุ่นแล้วก็สิเอามายำเนาะ เป็นหนังกับซี้นน้ำมัน หั่นเอา เดี๋ยวหั่นแล้วเราก็สิไปคั่วเนาะให้มันร้อนๆอุ่นๆนะ นี่เนาะต่อไปเราก็สิมาอุ่น ใส่ลงไปเลยเราเตรียมน้ำไว้แล้ว อุ่นจักหน่อยมันร้อนๆเนาะที่จริงแล้วหมูมันสุกแล้ว แต่แบบ กินร้อนๆนะ เราก็ต้องมาอุ่นก่อน ระหว่างรอหมูสุกเราก็สิไปหั่นต้นหงต้นหอมแล้วก็เตรียมน้ำยำเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อไปเราก็สิมาหั่นหอมหัวใหญ่เนาะเอาใส่หัวหนึ่ง ก็ปอกเปลือกมันออกก่อน มันมื่นเนาะเพราะว่าเราซอยหมูเลย พอปอกเรียบร้อยเราก็มาซอยตัดแข็ง ส่วนหมูของเราก็พด พดแห้งเนาะ เรียบร้อย ต่อไปก็สิเป็นหมักเลนเนาะ หั่น หั่นจั่งใดก็ได้ หั่นน้อยหั่นใหญ่แล้วแต่เลยจ้า จะเอาเป็นหมักเลนน้อยผสมแซ่บ หมักเลนใหญ่บ่มัก มันส้มบ่แซ่บ แบบนี้แซ่บกว่า ใส่ห้าหน่วยพอ ไปก็สิเป็นหมักนาวเนาะ เรียบร้อย มะนาวใส่สองหน่วย เอาเม็ดมันออกนำเด้อ ต่อไปก็เป็นผักหอม ผักหอมบัว ผักหอม อันป้อมเนาะ หรือผักชี แล้วก็ ขึ้นฉ่าย แล้วก็มาซอย เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราก็สิไป ตำน้ำ น้ำ ตำน้ำยำ ใส่กระเทียมเนาะสามหัว แล้วก็ หากผักชี พริกใส่ลงไป พริกแล้วแต่มักเนาะ มักเผ็ดๆก็ใส่หมด ตำบัดนี้ ระหว่างตำก็เอาเปลือก กระเทียมออกนำเนาะ ตำพอแหลกก็พอเนาะส่ำนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำยำกันเลยบัดนี้ มายำกันเลยเนาะ ตักพริกลงเลย เครื่องปรุงเราก็ใส่น้ำปลาเนาะ ใส่ไปเลย ต่อไปก็สิเป็นน้ำตาลเนาะ ใส่ลงไปเลย แป้งนัวเนาะน้อยหนึ่ง ต่อไปก็สิใส่น้ำกระเทียมดองเนาะ ใส่ลงไปเลย ประมาณครึ่ง คนให้เข้ากัน บีบบักนาวลง บีบบักนาวลงไปเลย แล้วก็ เอาใส่บักเลนแล้วก็หัวหอมใหญ่เนาะ แล้วก็ อันนี้ใส่ลงไปเลย คนมันเข้ากันบัดนี้ เราก็สิมาชิมเบิ่งรสชาติเนาะว่าโอเคหรือยัง เสียงไก่คันก็เสียงดังหน่อยหนึ่งเนาะ อืม พอดีแล้ว เพราะว่าในหมูเนี่ย มันนั่นรสชาติพอดี อันเขาปรุงมาเรียบร้อยเนาะ เขาใส่ ปรุงน้ำปลา เราก็ใส่ลงไปเลยนี่ ว้าว แต่แซ่บ เดี๋ยวชิมเบิ่งเนาะ อืม พอดีกลมๆไปกินข้าวนำกันไปเนี่ย ตักจะตัวเลยจ้า เรียบร้อย ไปกินข้าวนำกันเด้อ นี่ยำของเราเรียบร้อย เราก็สิมากินกับข้าว เจ้า ตัก น้ำราดพอดีบ่ อืม แซ่บ ข้าวฮ้อน นี่ มาเด้อเด้อแซ่บ กินข้าวนำกัน ฮ้อน ข้าวมันฮ้อน แซ่บ แต่กินแต่หมูอะ มันมันโพดเนาะ มายำเลยแซ่บ
ตักมือนะ
หืม อ๋อ
กับผัก
แซ่บปานนั้นเลยบ่ตักเพิ่มมา
มันเหมือนมีเนื้อมัน เพื่อนหมูหัวไงนะ
อืม อืมแซ่บ แซ่บบ่ เนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาพระจากเพียงเท่านี้ไปกินข้าวเนาะสบายดี